เดินทางมาร่วม ทางพระธรรมบุรีของเรา นะครับเมื่อได้จัดทำตามกฐิน นะครับพร้อมกันแล้วเราก็จะได้ นำองค์กฐิน จากโบราณสถานต่างๆไปเวียนโบสถนะครับ เวียนรอบโบสถ3 รอบแล้วเราก็จะนำเข้ามายังที่เดิม เข้ามายังที่เดิม เพื่อจะมาถวายตรงนี้นะครับ เราต้องขออนุญาตชี้แจง ทำความเข้าใจ กับบรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่านคณะศรัทธาทุกท่านที่มาร่วมงานวัดเขาฝาในวันนี้นะครับมากมายทีเดียว ขั้นตอนของการกุศลวันนี้ก็มีพิธี ถวายกฐินถวายศาลาอเนกประสงค์ด้วยนะครับทำบุญในวันนี้นะครับ 2-3 ต่อด้วยกัน นะครับในตอนนี้ก็เราก็รอ ในช่วงรอนี้นะครับเราก็จะได้รวบรวมปัจจัย ที่จะร่วมในบริวารกฐิน ที่จะมอบถวายวัดเขาฝาในวันนี้นะครับเพื่อร่วมมาบูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าก่อสร้าง ถาวรสถานจันทบุรี ได้มาร่วม ทอดกฐินเมื่อปีที่แล้ว นะครับถวายไว้ที่วัดเขาฝานี้ได้ นำปัจจัยของสาธุชนคนจันทบุรี แล้วก็ต่างที่อื่นอีกต่างๆที่นำมาร่วม ได้สร้างให้เห็นเป็นรูปประจักษ์นะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกท่านแล้ว
อกเมื่อสตรีที่แสนสวย แม่คุณจะได้สวยอย่างนี้ อกตึงเนื้อตั้งแต่พันอย่างนี้นายยาวอยู่ที่อยู่กับพี่เธอนะแม่มา อกเธอแม่จะแสนอ่อน อ่อนนอนและนุ่นอ่อนหน่อยนะ คิดว่าจะคุณและนะก็อ่อนหน่อยจ้าอย่างก็ยามเจ้ามาจ้าอกกระจาเจ้าจะมา ลมเลยจะต้องโอกา หน้าฟ้าหรือจะต้องพิงฟ้า หน้าผู้หญิงหรือสยิงผู้ใหญ่ นักร้องหน้าใจแล้วก็ใจก่อนน้อง หากแม่คุณโดนอก น้องเอ๋ยไม่ขอนอนตกกลางหมอน ถึงตัวตายที่เอาไปได้ทนอกสาวจะหน้านอนอกบางอ่อนจะหมดละไม หนาวลมหรือจะลองมองฟ้า หน้าฟ้าหรือจะต้องอิงฟ้า จากผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วก็จะ กอดน้อง หากเป็นคุณโดนอก น้องเอ๋ยไม่ก็นอนตกกลางหมอน ถึงตัวตายนี้เอาไว้ได้นอนอกสาวๆจะหน้านอนอกบางอ่อนจะหมดละไม สวยจริงนะสาวจริงนะน้องแม่ไม่น้องได้แต่แม่ กันละไม่ถึงแม่ที่พาน้องแต่งตัวเดิน เธอจะจริงนะน้องไปน้องว่าอันทงคิ้วก่อนแล้วมาแซ่ก็ทางหลังตรงโลกเลยมาใจยา อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนผู้ไทยแล้วเป็นผู้สอนให้กับรอยแล้วก็ต้องมีไม่ก่อนอาสอนแต่น้องมาที่นอนมองแม่หอยไผ่มาจองขอลาชีวิตแรกน้ำต้องการจะสร้างดื้อ ห่างใจตัวน้องมาประคองสักคืน เลยจะแซ่จนมือกระบอกที่ตื่นตา บอ เอาขอเสียงดังๆหน่อย
ช่วงนี้มาขยับจังหวะกันสักช่วงนะจ๊ะ
อย่ามือบอลไม่ได้มือบอลอย่ามือบอลไม่ได้มือบอลปากกระบอกมือตอกหน้ากระบอกบอลหน้าบอลบอลไม่ได้มือบอล รักมาแล้วตะวันแดงแดงไปแดงแดงรายไม่มีมา มันจงเรียกไปกับเอาทางลาแสงเรียบุราโอ้ตัวข้าที่พอจะไปได้แล้วว่าตัวกับความ อาจจะตา แม่จะต้นเลยดีใส่มือพี่คนบางคนอย่ามือบอลไม่น้อยมือบอลอย่ามือบอลไม่น้อยมือบอลปากกระบอกมือตอกหน้ากระบอกบอลหน้าบอลบอลไม่น้อยมือบอล รักกันแล้วไม่ทำทางลง
ยังไงคะ
คุณละมุนรักกันอยู่ดีๆไม่ยืนรอก็ไม่เห็นมี200 นาทีที่พี่ยืนรอเธอมาเธอมาเธอมาตามบอก ดูดูไม่ดูน้องรอยมีตาดอยตัวดีใส่มือพี่คนบอกว่าอย่ามือบอลแล้วไม่ได้มือบอลอย่ามือบอลแล้วไม่ได้มือบอลปากกระบอกมือสองข้างกระบอกบอลหน้าบอลบอล ที่ได้เลย
ใครยังไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ที่ตอนตาเธอ เหี่ยวหาและตาของสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จากพอดี ผมบอกอะไรตรงนี้ยังไงเอาฟังเรียงรายไม่มาดูของดี ลมหนาวพยายามราตรีจะแลตัวพี่แล้วมาเทแทนเรา เอาเสียงมาเสียงมา บัดนี้แรงแก่เราไอ้นั่นก็ยาวไอ้นี่ก็ยาวขาวจับ หมดเรี่ยวแรงเรารักเอาให้ลูกอ้อยนำอันผู้หญิงเอาใจฟ้า ตกใจขาโต เราโตยังหาดูกันไม่ได้ พอดัดแปลงกันแล้วว่าใจมาจะดูไป
โครงการทอดกฐิน 30,000 วัดทั่วประเทศ นะ 30,000 วัดทั่วประเทศวัดละ 100,000 ท่านคูณปัจจัยเอาเป็นเงินเท่าไหร่ พี่วิภาอยู่ตรงไหนครับพี่วิภาคุณนายวิภา เชิญนั่งโต๊ะหน้าเลยค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์วัยรุ่นนะคะ นางองค์บักวานางลาจังก็ใส อลงตาผู้ชายอยากได้ก็ดูดี มองยังไปก็สวย เว้าตาส่งอย่างนี้ ให้สันเชียแสนดีและเอาใจ
เชิญครับท่านที่ อยู่ด้านนอก ท่านที่เรียนโปรดเสร็จแล้วมีความประสงค์ที่จะเข้ามาด้านใน จะได้มาร่วมถวายนะครับกฐิน นะครับวันนี้เรียนเชิญเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งได้เลย นะเชิญเลยนะครับสาธุบุญสาธุชนทุกท่าน นะครับ ทางคณะกรรมการนะครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญนะครับ นี้9 โมงได้เวลาที่เรากำหนด เอาไว้นะครับเป็นเวลาเป็นมงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถวายพร้อมกันทั้งจันทบุรี ทั้งสายของคณะของธรรมกายด้วย นะครับ คือเราจะทำพิธีสองขั้นตอนไม่ได้ ทางจันทร์จะขอถวายก่อน ไม่ได้ พระสงฆ์จำพรรษาช่วงไตรมาสในอาวาสใดอาวาสหนึ่งนั้นจะต้องรับได้แค่เพียงครั้งเดียว การกล่าวคำถวายกฐินจะต้องทำได้แค่ครั้งเดียว พระสงฆ์ต้องทำกฐินได้แค่ครั้งเดียวจะมากำของจันทร์มากำของธรรมกายต่อนั้นไม่ได้ถือว่าพระสงฆ์ผิดวินัย นะกฐินนั้นคือเสีย นะครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นพร้อมกัน
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยัง ภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวาจะ อิมินาทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกำกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณโยมวิภาสุวรรณพร้อมด้วย ศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาขึ้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจงเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้ภิกษุสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำ พระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังคายนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้น เป็นสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจึงพร้อมใจกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
คณะกรรมการช่วยเก็บสายสิญจน์ด้วยครับที่เราลายออกไปนะครับ
ครับขออนุญาตใช้เสียงระฆังนิดนึงนะครับประชาสัมพันธ์ให้กับโรงทานของเรียน
ขอเรียนเชิญสายของคณะลูกศิษย์ ธรรมกายเรียนเชิญครับ ถวาย ครับลำดับต่อไป จะได้เรียนเชิญคุณ สุดา พิใจ ขออนุญาตคุณพิใจบัวน่วม ครับกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นภาษาบาลี คุณสุดาสูทีวีจะได้กล่าวอธิษฐานจิตเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
เป็นเลข6หลักนะครับ สูงพอสมควร นะครับสูงพอสมควรที่จะถวายวัดให้วัดได้ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นศาสนสถานเป็น เสนาสนะเป็นวัดเป็นอาคารอะไรต่างๆแล้วแต่วัดที่จะเห็นสมควรได้ทำบำเพ็ญต่อไป เราก็ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ใช้งานได้เดี๋ยวเชิญทางคณะกรรมการกราบพระ ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง นะ เดี๋ยวผมอธิษฐานแจกผลก่อน นะครับ หลังจากที่เราได้ถวายทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปขอเชิญทุกท่านตั้งใจ กล่าวคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้กระทำบำเพ็ญแล้วอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนะครับ อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะอานิสงส์ผลกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญ ถวายผ้ากฐิน ถวายจตุปัจจัย ถวายศาลาอันประสงค์แล้วในครั้งนี้ ขอบุญกุศลจงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง อุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ ผู้มีพระคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติ สารพัดสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร ท่านทั้งหลายที่ยังตกทุกข์ ขอจงพ้นไปจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีความสุข ขอจงมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดอานิสงส์ผลกุศลใดๆที่ได้กระทำบำเพ็ญแล้วโปรดจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประสบสุขทุกทิพาราตรีกาล ทำสิ่งใดๆจงประสบแต่ผลสำเร็จ ผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดสาธุกราบพระ อะระ 729,319 นะครับ ข้างนอกด้วยข้างในด้วยนะครับพร้อมๆกัน เอา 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 โอ้ยชื่นใจจริงๆอ๋อ มันสนุกในตอนจบนี่แหละนักการเมือง มันสนุกในตอนจบนี่แหละเอายังไม่จบยังไม่จบโอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบเอา โอ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาแน่นกันเข้าไปข้างนอกข้างในเอา โอ้โห ประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามาเอา สาธุกับทุกคนนะครับเชิญทานอาหารกันได้เลยนะครับ เชิญทานอาหารพร้อมกันนะครับจันทบุรี ทานอาหารเสร็จก็จะได้เดินทางกลับ นะครับ เอาเครื่องเสียงข้างนอกข้างในไม่ได้ใช้เสียงแล้วขอเชิญตามอัธยาศัยตามสบายเลยนะครับ